โอเค เนี่ย เนี่ย ใช่ไหม มันจะมีสองแยกไว้ มันจะมีตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย มันจะเลี้ยวมาเลี้ยว แล้วก็ยูเทิร์นกลับไปตรงนู้น ยูเทิร์นกลับไป นู่นเลย แบบต่างจากนู่นอะตอนที่ผมบอกว่าไอเกียคาเฟ่ยังไม่เปิด อันเนี้ย คือรถตู้รับส่งนักเรียนนะ คือ เออขออนุญาตหาก่อนเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็ เนี่ยเวลามันจะไอเนี่ยมันก็จะมีงานตรงนี้นะเนี่ย แล้ว เวลามันจะมีตลาดวันพุธอะ ตลาดวันพุธอะเขาก็จะจัดตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตลาดวันพุธเขาก็จะจัดตรงเนี้ย เขามีทุกวันพุธ แต่ว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ย โอ้ยไอ้น็อกบูสเตอร์นี่มันก็ขึ้นมา ใครวะนั่น เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีทางเข้าอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็ให้เราไปเดินตลาดเดี๋ยวผมให้ดู ถ้ามันเข้าไปได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดี นะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย เข้าไปเลย เนี่ยแล้วมันก็จะมีที่จอดรถนะ แต่ไม่รู้ที่จอดรถเป็นต้นไม้หรอ ทุกคนเห็นรูปไหม น่ะเต็นท์ หมาเกี่ยวอะไรด้วย รถราคาถูก <laughs> เนี่ยแล้วแถวๆเนี้ยมันก็จะมีงานเกษตรงานเกษตรแถวๆเนี้ยแหละ มันจะมีสัก หลาย อี พี เลยแหละกับ มอเกษตร นู่นเลย ไม่ไม่มีกี่เต็นท์หรอกว่ามันตั้งสองพันสิบห้า ซึ่งนานมากแล้วนะปีนี้ประมาณสองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเดือนหน้าก็สองพันยี่สิบสาม ไวโคตร เอ้ยเอ้ยซ้อนสามไม่ได้นะครับผิดกฎหมายผิดกฎหมายรปภมีคนทำผิดกฎหมาย ตำรวจครับมีคนทำผิดกฎหมาย โอ้โห รถโคตรซิ่งเลย รถติดเรือต่อจากคันนี้วะ เขาซ้อนสามไม่ได้ไม่ใช่ แล้วแถวๆตรงมอเกษตรนู่นอ่ะเออ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า แต่แถวมอเกษตรตรงนู้นนะนู่นเลยตรงที่ผมบอกว่ามันมีวิบูอะตรงนั้นอะถ้าเลี้ยว เลี้ยวซ้ายอะมันจะมีโรงเรียน เดี๋ยว จะจัดสักประมาณ สามสิบ อี พี อะ สามสิบ part แล้วกัน เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นสนามบอลแล้วตรงนี้มันจะจันทร์นะ โอเคเดี๋ยวไปดูโรงเรียนดังกล่าวดีกว่า เนี่ยโรงเรียนนี้เลย โรงเรียนนี้เลย เดี๋ยวลงไปนะ ไม่ยัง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  ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เอ่อ อันเนี้ย ให้เรากดค้นหา เนี่ยแล้วพอคนกดค้นหาใช่ไหมก็จะเจอ อันเนี้ย แล้วผมลงไปให้ดู แต่ว่า ลงได้ให้ดูนิดเดียวนะเพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้ เนี่ยโรงเรียนเนี่ย ซึ่ง ต้องกลับไปใหม่ ต้องกลับไปนู่นเลยต้นสารน้ำพระพิรุณอ่ะ เนี่ยถ้าทุกคนเห็นไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยใช่ไหม เนี่ยทุกคนอ่ะ ได้นี่ละ เดี๋ยว รัวรัว เดี๋ยวขอกอคลิปไปเลยตอนที่อันนี้ไปเลยแล้วกันนะตอนที่ถึงลงนู่นเลยนะ ตรง ที่เขาจะจัดเอ่อเขาเรียกอะไร งานเกษตร อ๋อเนี่ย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  เนี่ยตรงเนี้ยแถบตรงเนี้ย เนี่ยทุกคนเห็นต้นชมพูพทิพย์ไหมอันเนี้ยมันยังไม่ถึงหน้าแนวเนี่ยนั่นทุกหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะแบบเป็นแถบๆแล้วมันก็จะมีแบบพวกเต็นท์มากลาง แต่ว่าเมื่อ ปีก่อนๆนี้ผมไม่รู้นะว่ามี งานเกษตรเปล่า เดี๋ยวขอกอคลิปไปตรงเอ่อรุ่นเลยแล้วกัน นะโอเคผมมาถึงแล้วเนี่ยทุกคนรู้ว่าว่าเขากำลังสร้างอะไรกันอยู่เนี่ย ใครใครรู้บอกผมได้เลย โอเค เราเข้ามาตรงนี้ เข้าไปแบบลึกๆเลยนะ แล้วเราก็จะ ไปโผล่ตรง ใครใครอยู่แถวแถวมอเกษตรอะ ไปซื้อกับพี่เขาได้นะไอ้พวกคีย์บอร์ดแล้วพวกเนี้ยเมาส์เขาก็มีให้แต่หูฟังอะต้องซื้อต้องให้พี่เขาสั่งให้แล้วก็ เข้าให้เอามารับเอง เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนแรมเปลี่ยนอะไรก็ได้ เนี่ยทุกคน ตรงนี้แถวๆเนี้ยตรงเนี้ยมันไม่มี แต่ มันจะมีตรงเนี้ย เนี่ยตอนงานเกษตร ตอนเช้าอ่ะตรงเออแถวๆตรงเนี้ยมันจะมีร้านขายต้นไม้ เนี่ยแถวๆตรงเนี้ยมันมีร้านขายต้นไม้ มันแบบมีร้านขายต้นไม้ที่ มันอะไรก็ไม่รู้แหละ โอเค ผมน่าจะเล่าไปแล้วนะว่าตรงเนี้ยมันเป็นตลาดนัดพุธทุกคนก็มาซื้อได้นะเฉพาะวันพุธเท่านั้น โอเคเดี๋ยวผมขอ ตัด ไป อี พี สามเลยละ